มีคนเคยถามผมว่า อาจารย์ทฤษฎีสัมพันธภาพคืออะไร อาจารย์การทำงานเป็นทีมคืออะไร อาจารย์จะทำอย่างไรให้ทีมนั้นน่ะมัน work ผมบอกไม่ต้องไป search ใน Google หรอก search ระหว่างกูและ มึง เข้าใจไหม กูและ มึง หมายความว่าอย่างไร ถ้าเราฟังซึ่งกันและกัน ถ้าเราฟังซึ่งกันและกันถ้ายอมรับซึ่งกันและกัน ถ้ายอมรับและปรับเปลี่ยนเรียนรู้และลงมือทำซึ่งกันและกันนั่นคือทฤษฎีสัมพันธภาพที่ดีที่สุดไม่ต้องไปอ้างอิงทฤษฎีไหน ใช่ไหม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  เราไม่ชอบเพื่อนร่วมงานแบบไหน เราก็จะไม่ทำแบบนั้น เราไม่ชอบคนนินทาเราก็จะไม่ นินทา เราไม่ชอบคน เกี่ยงงานเราก็จะไม่เกี่ยงงาน เราไม่ชอบเพื่อนร่วมงานที่ไปอุบนอนเราก็จะไม่ อุบนอนมีใครแบบอุบนอนมั่ง ยกมือในใจนะไม่ต้องยกมือโชว์นะยกมือในใจนะครับเราก็จะเลิกพฤติกรรมนั้นเสียแค่นี้แหละครับทฤษฎีกู และ